เนี่ยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโอ้โหคุณพอลล่าครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ผิวเปล่งปลั่งสุดๆ และแน่นอนรอยยิ้มที่เราคุ้นเคย นี่คือความสวยระดับตำนานจริงๆนะฮะสวัสดีอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งได้ไหมครับทุกท่านครับโอ้โหเปิดตัวแบบสวยงามจริงๆเอาล่ะ
สวัสดีค่ะ Hi guys.
ดังนั้นตอนนี้จริงๆทักทายเรียบร้อยแล้วแต่อยากให้ทักทายทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้มากันเยอะมากเลยครับ ทั้งสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรตินะแล้วก็แฟนๆของคุณพอลล่าเองด้วยนะฮะเชิญทักทายทุกท่านได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ everyone วันนี้สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
<laughs>
เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยกันด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนกับการแชร์เคล็ดลับ วิธีการดูแลผิวของคุณพอลล่าเพราะว่าคือต้องบอกว่าสวยแบบนอกจากระดับตำนาน กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรคุณพอลล่าได้เลย จริงไหมครับทุกคน คือจริงๆนะครับประโยคนี้ไม่ผิดเลยครับคุณพอลล่านะครับ สวยแบบคือ10กว่าปีที่แล้วเป็นยังไง ปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นเนาะ
Hi.
โอเคอ่ะดังนั้นครับเมื่อสักครู่เปิดตัวเรียบร้อย แล้วก็มาพร้อมกับ OLAY UltraFirming Serum ด้วย เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าได้มีโอกาสได้ลองใช้แล้วใช่ไหมฮะ
ชอบมากค่ะ It's my favorite ชอบที่สุดเลยค่ะคือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่
อ๋อ
Have you tried ลองยังคะ
อือหือ
เห็นผลแบบคือใช้วันแรกนี้แบบว่า
ได้ลองบ้างแล้วฮะ
ดีเลยปิ๊งเลย
Day one ก็คือเห็นผลเลย
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
And they say after 14 days นะคะหลังจาก 14 วันนะคะ
อ่าฮะ ครับผม
ก็จะแบบว่าเนียนแบบว่า
อือหือ
ดีมาก
รูขุมขนแบบกระชับ
ที่สุดค่ะ
เห็นแบบผลลัพธ์ตั้งแต่วันแรก แต่เดี๋ยวค่อยเจาะลึกกัน
มา
ต้องขอแบบพูดคุยเรื่องนี้ก่อน เพราะวันนี้เราเปิดตัวคุณพอลล่ามาด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ได้ค่ะ ค่ะ
นะฮะกับพรีเซนเตอร์ของ OLAY UltraFirming Serum ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ อืม ก็อย่างที่บอกก็เป็นแบรนด์ที่รู้จักกันมา
อือหือ
นานมาก แล้วรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เราได้โตมาด้วยกัน
อ่า
คือเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วรู้สึกว่า to be part of the family ภูมิใจมากค่ะ
ว้าว ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ถือว่าครั้งนี้เป็นการต่อยอดเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะเราเจอกันสักประมาณ
ประมาณปีที่แล้ว
เดือน 3 ปีนี้ครับปีนี้ครับ
โอ้ปีนี้เหรอ
ปีนี้ครับเดือน 3 เวลาผ่านไปเร็วฮะประมาณเดือน3มีนาคมนะครับเราเจอกันในการเปิดตัว
ปีนี้เหรอ
Olay Super Collagen Peptide แล้วก็ตอนนี้ Olay ของเรามีการเขาเรียกว่าต่อยอดความปังด้วยนวัตกรรมใหม่กับสารทรงพลัง
ใช่ค่ะ ใช่นั้นเป็นครีมอันนี้เป็นเซรั่ม
ถูกต้องเลย โอเคอ่ะเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันแน่นอนแล้วก็เจาะลึกกันเพิ่มเติมด้วยนะว่าวิธีการดูแลผิวของคุณพอลล่าเนี่ยมีเคล็ดลับอย่างไรบ้างนะครับผมเอาล่ะมาเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมนั่งแล้วก็พูดคุยแล้วก็แชร์เคล็ดลับเทคนิคของคุณพอลล่ากันนะฮะ
ได้ค่ะ ยังไงล่ะคะเอาจริงๆนะทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีความสุข
อือหือ
แล้วมันจะมาจากข้างในเลยค่ะ
ไม่ครับโดยเฉพาะเรื่องการดูแลผิวเนี่ยต้องถามเป็นพิเศษเพราะว่าคุณพอลล่าเนี่ยไลฟ์สไตล์ของคุณพอลล่าคือไป beach บ่อยมากกีฬาทางน้ำก็เยอะมาก
Whoops ค่ะ
เราเจอแบบเฮ้ยปัจจัยที่ทำร้ายผิวเราอะในทุกๆวันแบบนี้แต่ผิวของคุณพอลล่ายังแบบยังได้อีกอะนะฮะมีเคล็ดลับวิธีการดูแลผิวยังไงบ้างครับ
ก็แค่คิดว่าไม่ควรที่จะต้องทำอะไรที่หยุดชีวิตของตัวเองไม่ควรที่หยุดการมีความสุขหรือไปเที่ยวหรือไปอะไรแต่ว่าก็หาอะไรมาเป็นตัวช่วย
อือหือ อ่า
ก็ของพลาก็จะเป็น
เนาะ
OLAY UltraFirming นะคะ
ว้าว
ใช่
นะฮะคือในมุมของสุภาพสตรี
ค่ะ
นะฮะหรือว่ามุมของผู้หญิงแล้วก็จริงๆทุกๆคนด้วยแหละเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยปัญหาผิวที่เรามีความกังวลหรือเราต้องเจอบ้างมีอะไรบ้างฮะ
ก็ที่ หลบไม่ได้เลยนะคะคือเรื่องริ้วรอยยิ่งเป็นคนที่ยิ้มเยอะด้วย
อือหือ โอ้
ใช่แล้วจะหยุดยิ้มได้ไหม
ใช่เลย
No
อ่าฮะ
หยุดไม่ได้ค่ะ
ทุกคนก็เป็นเหมือนกัน
ถูกต้อง
เนาะคือเวลาที่เราแบบมีความรู้สึกเราจะแสดงออกผ่านทางสีหน้าของเราเวลาเรามีความสุขยิ้มยังไงนะฮะแบบคุณพอลล่า
ก็ยิ้มค่ะยิ้ม
<laughs> ยิ้มที่คุ้นเคยเนาะก็คือการแสดงออกทางสีหน้าแบบเวลายิ้มก็ส่งผลเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยอื่นๆด้วย อ่ะอย่างแสงแดดก็ใช่ถูกไหมฮะแสงแดดแสงแดด
อะไรนะคะแสงแดดโอ้ใช่ค่ะอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่ชอบแดดด้วยไม่ได้เป็นคนที่กลัวแดดหรือต้องหลบแดดแบบหลบอะไรเนี้ยก็
ถูกไหม อือฮึ เออ ว่างมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะนี่คือปัญหาที่เจอขึ้นเจ
ใช่
อแน่นอนในทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหรือจะเป็น
ถูกต้องค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ใครก็ตาม นะฮะดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนจะมีความกังวลเป็นพิเศษนะครับดังนั้นครับเมื่อสักครู่จริงๆก็บอกมาบ้างแล้วว่าก็มีโอกาสได้ลองใช้เนาะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะซึ่ง OLAY UltraFirming Serum เนี่ยอยากให้เล่าอีกทีหนึ่งอยากให้เล่าถึงความรู้สึกครั้งแรกเลยฮะที่ได้ลองใช้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ารักมากมายค่ะรู้สึกว่ามันเป็นเซรั่มที่เข้มข้นและอย่างที่บอกมันเบา
อือฮึ อ๋อ
คือใช้ทั้งเช้าเย็นไม่ต้องกังวลว่าจะแพ้หรือว่าเอ๊ะต้องใช้วันเว้นวันหรือเปล่าบางคนเขาจะมีแบบว่าทุก2
อ่าฮะ ครับผม
วันค่อยใช้นะเดี๋ยวมันแพ้เพราะมันแรงหรืออะไรอันนี้คือแบบ gentle มากเขาทำ
อือฮึ
research มาเยอะมากทำให้มันแบบดีที่สุดเป็นสูตรที่แบบว่าใช้ได้ทุกคนใช้ได้ตลอด
อืม
ไม่ต้องกังวล
ก็คือสามารถใช้ได้ในทุกๆวันแล้วก็ใช้ช่วงไหนบ้างครับ
เช้าเย็นเลยค่ะ
ก็คือตอนเช้า
ใช่ค่ะ
กับก่อนนอน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วเป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึกแรกจำได้ไหมพอที่เราใช้ day one เนี่ยนะครับนอกจากตัวผิวสัมผัสก็จะบางเบาซึมไวแล้วมีความประทับใจอะไรอีกครับ
ใช่ค่ะ คือเนื้อมันจะดีมากแล้วก็ถ้าใช้ตอนเช้านะคะคือแบบ ใส่รองพื้นใส่อะไรได้ makeup นี่คือแบบว่าได้เลยเป็น
สามารถ
base ที่ดีมาก
ก็คือสามารถ makeup ต่อได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็จะแบบไม่รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราทาไปแล้วเนี่ยหรือว่าใช้แล้ว makeup จะทำให้รู้สึกหน้าเยิ้มหรือเปล่าไม่เลย
ไม่ ดีเลยค่ะ
อ๋อ ตอบโจทย์ปัญหาผิวทั้งหมดเลยไหม
Yes
ทั้งหมดเลยเนาะ
ดีค่ะดีมาก love it
ริ้วรอย ร่องลึกสีผิวที่แบบไม่เรียบเนียน
กระชับด้วยนะคะ <laughs> ถูกต้องค่ะ
แล้วก็กระชับด้วย ใช่ไหมฮะส่วนไหนที่รู้สึกว่าหย่อนคล้อยก็คือสามารถกลับมากระชับได้ ใช่ไหมฮะ
<laughs>
ถือว่าพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
อะไรนะคะ
พึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พึงพอใจมาก ๆ ค่ะ ที่สุด
ใช้จริงเนาะใช้จริงทุกวันเลยใช่ไหมฮะช่วงเช้าด้วยแล้วก็ก่อนนอนด้วยนี่แหละครับผลลัพธ์ที่สัมผัสได้ตั้งแต่วันแรกต้องบอกแบบนี้ว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นสูตรใหม่ด้วยของจาก
เย็นค่ะ
OLAY UltraFirming Serum นะครับมาเราจะมั่นใจในการยิ้มมากขึ้นคือเดี๋ยวนี้พอเรารู้ว่าเฮ้ยปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการยิ้มหลายคนไม่กล้ายิ้มนะแต่ถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีเราจะมั่นใจในการยิ้มมากยิ่งขึ้น
ถูกต้อง
ถูกไหม นะครับนี่แหละครับเป็นการเรียกว่าการันตีนะครับแล้วก็ confirm จริงๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ OLAY UltraFirming Serum จากพรีเซนเตอร์คนสวยระดับตำนานของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพอลล่าเทเลอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญคุณพอลล่ายังอยู่กับเราท่านบนเวทีก่อนนะฮะเราจะ ท่านผู้บริหารของเราครับให้เกียรติ